นี่เหรอ น่ะในตะกร้า
อ๋อ ขึ้นเลขแล้วเหรอ ขันน้ำมนต์เลขแล้ว โอ้ย ยายบุญน้อม ยายแสดงเอาไปให้หน่อยสิ อันนั้นจังเบิ่งก็ได้
อันนี้ไปไว้หลังรถให้แม่หน่อย
เดี๋ยวเอาคำถวาย
เลขขันน้ำมนต์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะไปส่องให้ดูนะ เดี๋ยวเตรียมน้ำยาก่อน เปิดไฟเอ้ยนะเนี่ย นางสุพิน เหมวิจิตรนะคะ เรียกชื่อให้มันถูก ได้นะ เตรียมน้ำยากัน ส่องเลข ยาดมมาเลย หลังตู้
งวดนี้อั้นแท้เด้อ บัดนี้เด้อ
อาจจะสั่งแล้ว เลขขันน้ำมนต์ไปส่อง ย่างเลยนี่
เขาไปยาก
เข้าไปก็บ่ได้ เดี๋ยวให้พ่อเดี๋ยวจะส่องให้ดูทีหลังนะคะ แม่ตัวไหน
92 92
631
631
แต่แม่ฮันนี่เสียชีวิตวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ พี่บอกคน คนบอกผิดเนาะ
29 เจ๊เลขรถไอจีพอดีเลย
เอา นะโมพร้อมกันสามจบ
นะโมสาม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มัตตกะ
มัตตกะ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมเครื่องบริวาร
พร้อมเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่คือแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
แม่ฮันนี่
ชื่อจริงชื่อยุพิน เหมวิจิตร
นางสาว
นางสาวยุพิน เหมวิจิตร
สุพิน
ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ล่วงลับไปแล้ว
เป็นต้นด้วย
ด้วย
หากท่านตกทุกข์
หากท่านตก
ขอให้พ้นจากทุกข์
พ้นจากทุกข์
หากท่านมีความสุข
ท่านมีความสุข
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลเทอญ
สาธุ
สาธุ
เอ๊ะเอ๊ะสาสา
สุพิน สุพิน ไม่ใช่ยุพิน
นางสุพิน
พิธีกรเพิ่นถวาย
นางสาวสุพินเหมวิจี
มาลา อุทิศอุทิศให้แม่ท่านนี่แล้วต่อไปพระสงฆ์ก็จะอนุโมทนาพร นะ ขอใส่บาตรเลย ใส่บาตรใส่บาตรเลยใส่บาตรเลย เดี๋ยวเพิ่นกำลังถวายทานใส่บาตรอยู่
ปัจจัย
ใส่บาตรแล้วแล้วตอนนี้เพิ่นใส่ปัจจัย หรือบ้านเฮาเรียกว่าเงิน <laughs> ร่วมทำบุญไปซื้อสิ่งใส่ของ เพราะสมัยนี้ต้องการเงิน เฮามีเงินก็สมบูรณ์ สิ่งของทั้งหลายก็ออกดอกออกผล สง่าราศีงาม เงินทองเต็มถุงเต็มกระเป๋า อุดมสมบูรณ์ แม่ฮันนี่เพิ่นได้หลายล้านหลายแสนน่ะ <laughs> พี่น้องผู้ที่ทำบุญให้
ผู้ใดบ่ถูกหวยสงสัยมาตอนยายฮันนี่นอนหลับ
ตอนนี้เพิ่นกำลังใส่ซอง ใส่บาตรเลยใส่บาตรเลย ดอกเงินดอกทอง เป็นเงินเป็นทองเป็นคำ เป็นเสบียงอาหารเต็มกระเป๋าเต็มถุงร่ำรวยร่ำรวย